วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านราคาถูกนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 501 นะคะ 501 นะคะพี่ๆนะ วันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ วันนี้นะคะมีราคา 100 บาท 200 บาทนะคะ 100 กับ 200 จะมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ แล้วก็รายการ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ วันนี้นะคะมีพระรูปหล่อองค์ใหญ่นะคะ มา 2 องค์นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจะค่อยๆไล่ทีละรายการนะคะ พี่ๆจดหมายเลข EP ไว้ก่อนนะคะ 501 นะคะ แล้วตามด้วยหมายเลขรายการต่างๆ ที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 087 626 2939 087 626 2939 ค่ะ ปิดด่วนนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ หรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ เบอร์โทรก็แอดไลน์ได้นะคะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์สำหรับพี่ๆทุกๆท่านมีค่าสำหรับน้องนะคะพี่ๆมาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มทีละรายการให้ได้รับชมกันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ราคา 100 บาทก่อนนะคะพี่ๆนะ เริ่มที่ 100 บาทค่ะ นี่ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะ หลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้พิมพ์ใหญ่ค่ะ 2497 น้องไม่ได้แกะซองนะคะ พี่ๆไปแกะกันเอาเองนะคะ พี่ๆนะ นี่ค่ะ เก่าๆเลยค่ะ เอาไป 100 บาทพอค่ะ ค่าจัดส่ง 50 บาท รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 ค่ะ 100 บาทเหมือนกันค่ะพี่ๆรายการที่ 2 100 บาทค่ะ รายการที่ 2 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 3 นะคะ นี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ 100 บาทค่ะ รายการที่ 4 นี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 100 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 100 บาทค่ะ หลวงพ่อเดิม รายการที่ 6 นะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ รายการถัดไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ หลวงพ่อคูณนั่งเต่าเงินล้านค่ะ รายการที่ 7 นะคะพี่ๆรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ นั่งเต่าเงินล้านค่ะ รายการที่ 7 100 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ 8 เป็นหลวงปู่สุขค่ะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ หลวงปู่สุขนะคะ รายการที่ 8 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 ค่ะพี่ๆ100 บาทค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เก่าๆนะคะพี่ๆนะดูความเขอะได้เลยนะคะ รายการที่ 9 ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 หลวงปู่แหวนค่ะ รายการที่ 10 เป็นหลวงปู่แหวนค่ะ รายการที่ 10 นะคะ หลวงปู่แหวน 100 บาท ถัดไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ สมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ หลังก้างปลาค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เอาไป 100 พอค่ะพี่ๆ100 บาทค่าส่ง 50 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ 100 บาทนะคะ 100 บาทพอค่ะพี่ๆรายการที่ 12 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ หลวงพ่อกันฉลุค่ะ รายการที่ 13 นะคะ หลวงพ่อกันฉลุนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ สมเด็จโตค่ะ รูปหล่อสมเด็จโตค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นะคะ 100 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ 100 บาทค่ะ รายการที่ 15 ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 17 นะคะ กิ่งจปรนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ เอาไป 100 บาทค่ะ ค่าส่ง 50 บาท ต่อไปนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ 100 บาท ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 20 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 รูปหล่อหลวงปู่หมุนค่ะ รายการที่ 22 รูปหล่อหลวงปู่หมุนค่ะ รายการที่ 22 ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ 100 บาทนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 26 เอาไป 100 บาทพอนะคะ นี่ค่ะ เขียนว่าพระกุบังขุนพรหมกุเก่าค่ะ 2500 รายการที่ 26 ค่ะ 100 บาทพอค่ะ ค่าส่ง 50 รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 26 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ ราคา 200 บาทค่ะ รายการที่ 27 นะคะ 200 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาทค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 ต่อไปค่ะ รายการที่ 30 รายการที่ 30 นะคะ 200 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาทค่ะ องค์นี้รายการที่ 30 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 200 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 ค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 32 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 33 ต่อไปรายการที่ 34 ค่ะ รายการที่ 34 ค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 36 ค่ะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 36 รายการที่ 36 ถัดไปรายการที่ 37 ค่ะ รายการที่ 37 นะคะ 200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 38 ค่ะ รายการที่ 38 ค่ะ รายการที่ 38 รายการต่อไปรายการที่ 39 ค่ะ รายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 ค่ะ รายการที่ 40 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 41 ค่ะ รายการที่ 41 นะคะ 200 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 42 ค่ะ รายการที่ 42 200 บาทค่ะ รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 ค่ะ รายการที่ 43 ค่ะ ต่อไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่ 27 ถึงรายการที่ 43 รายการละ 200 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นราคา 300 บาทนะคะ เริ่มที่รายการที่ 44 ค่ะ รายการที่ 44 เป็นพระปิดตาค่ะ 300 บาท รายการที่ 44 เป็นพระปิดตานะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 45 ค่ะ รายการที่ 45 300 บาทค่ะ รายการที่ 45 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 46 ค่ะ รายการที่ 46 300 บาทส่งฟรีค่ะ รายการที่ 46 นะคะ 300 บาทส่งฟรีค่ะ ต่อไปรายการที่ 47 ค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 47 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 48 ค่ะ รายการที่ 48 300 บาทค่ะ รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 ค่ะ รายการที่ 49 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 50 ค่ะ รายการที่ 50 ค่ะ รายการที่ 50 นะคะ 300 บาท ต่อไปรายการที่ 51 ค่ะ รายการที่ 51 ค่ะ 300 บาทส่งฟรีค่ะ รายการที่ 51 ต่อไปรายการที่ 52 ค่ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ 52 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 52 ค่ะ รายการที่ 44 ถึงรายการที่ 52 รายการละ 300 บาทส่งฟรีนะคะพี่ๆนะ ต่อมาค่ะพี่ๆ นี่ค่ะเป็นองค์รอยรูปใหญ่นะคะพี่ๆนะ เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยนะคะ พอดีกลับบ้านนอกไปนะคะ แล้วก็ข้างข้างบ้านยายนะคะ เขาก็เลยบอกว่าช่วงนี้ไม่มีตังค์นะคะ ลูกหลานยังไม่ส่งตังค์มาก็เลยพอจะปล่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่หนูก็เลยเอามานะคะสององค์นะคะ มีอยู่สององค์นะคะ องค์ใหญ่มีน้ำหนักนะคะพี่ๆนะ อ่ะเริ่มที่องค์นี้นะคะ เริ่มที่รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 53 ต่อกันมาเลยเนาะพี่เนาะ รายการที่ 53 องค์นี้นะคะนี่นะคะ อ่ะค่อยๆดูกันไปนะคะ รายการที่ 53 องค์นี้นะคะ น้องขอ 250 บาทนะคะ น้องขอ 250 นะคะ ขอค่าส่งอีก 50 บาทนะคะพี่ๆนะ 250 บาท ค่าส่ง 50 นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่ รายการที่ 53 ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นองค์ใหญ่นะคะ ต่อไปเป็นองค์ใหญ่เป็นองค์ที่ 54 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 54 นะคะ เป็นองค์ใหญ่เลยนะคะพี่ๆนะ บูชาขึ้นชั้นได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะน้องขอเป็น 350 บาทค่ะ องค์ใหญ่องค์นี้รายการที่ 54 น้องขออยู่ที่ 350 บาทพอค่ะพี่ๆ ค่าส่ง 50 นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเก่าๆนะคะ ท่านเก็บบูชาอย่างดีเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะจำเป็นก็เลยต้องเอาออกมาปล่อยนะคะ รายการนี้รายการที่ 54 น้องขออยู่ที่ 350 บาท ค่าส่งอีก 50 นะคะ นี่จ้ะ มีอยู่แค่อย่างละองค์เท่านั้นนะคะพี่ๆนะ ชอบรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 501 แล้วตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ น้องย้ำให้อีกหนึ่งรอบนะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 26 รายการละ 100 บาท ค่าส่ง 50 รายการที่ 27 ถึงรายการที่ 43 ราคา 200 บาท ค่าส่ง 50 บาท รายการที่ 44 ถึง 52 รายการละ 300 ส่งฟรีนะคะ แล้วก็รายการที่ 53 เป็นรายการนี้นะคะ ตรงมือน้องนะคะพี่ๆนะ 250 ค่าส่ง 50 รายการที่ 54 ด้านนี้ค่ะ ตรงมือน้องนะคะ รายการนี้นะคะ น้องให้ไปเพียง 350 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆนะ น้องห่อให้อย่างดีอย่างหนาเลยนะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อน้องแม่ค้านะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ 0876262939 ค่ะ 0876262939 ค่ะ นี่นะคะ จะแอดไลน์เบอร์โทรแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ